บทนำ HMS Vigilant เอส สามสิบ คือใคร HMS Vigilant เอส สามสิบ คือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติดขีปนาวุธของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร อยู่ในชั้นแวนการ์ดซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อผ่านกิจการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่มีบทบาทสำคัญที่สุดต่อความมั่นคงของประเทศอังกฤษ และเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทะเลสมัยใหม่ที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง ประวัติการสร้างและการเข้าประจำการ HMS Vigilant ถูกต่อขึ้นที่อู่ต่อเรือ Vickers Shipbuilding and Engineering ในเมืองบาโรอินเฟอร์เนสเริ่มสร้างในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เรือดำน้ำลำนี้เป็นลำที่สองของชั้นแวนการ์ดและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนที่เรือดำน้ำชั้น Resolution รุ่นเก่า การออกแบบและขีดความสามารถ เรือดำน้ำ HMS Vigilant มีความยาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เมตร ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ Pressurized Water Reactor ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้เป็นเวลานานหลายเดือนโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ โครงสร้างถูกออกแบบให้ลดเสียงรบกวนอย่างมาก ทำให้ยากต่อการตรวจจับจากศัตรู อาวุธและระบบป้องปราม หัวใจหลักของ HMS Vigilant คือขีปนาวุธ Trident ไอ ไอ ดี ห้า ซึ่งเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์ เรือหนึ่งลำสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้สูงสุดถึง สิบหก ลูกทำให้มีศักยภาพในการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ในระดับโลก นอกจากนี้ยังมีตอร์ปิโดสำหรับการป้องกันตัวและการรบใต้น้ำระยะไกล ภารกิจ Continuous at Sea Deterrent HMS Vigilant เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ Continuous at Sea Deterrent หรือ ซี เอ เอส ดี ซึ่งหมายถึงการมีเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์อย่างน้อยหนึ่งลำออกปฏิบัติการในทะเลตลอดเวลา ภารกิจนี้ดำเนินต่อเนื่องมากว่า ห้าสิบ ปี เพื่อรับประกันว่าอังกฤษจะมีความสามารถในการตอบโต้หากถูกโจมตี ชีวิตลูกเรือใต้ทะเลลึก ลูกเรือของ HMS Vigilant ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานหลายเดือน พื้นที่ภายในเรือจำกัดและต้องอาศัยวินัยความร่วมมือและการฝึกฝนขั้นสูงระบบต่างๆภายในเรือถูกออกแบบให้รองรับการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทั้งการผลิตออกซิเจนน้ำดื่มและอาหาร การปรับปรุงและการใช้งานในปัจจุบัน ตลอดอายุการใช้งาน HMS Vigilant ได้รับการปรับปรุงระบบต่างๆหลายครั้งเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีและภัยคุกคามยุคใหม่ แม้จะเข้าประจำการมานานหลายทศวรรษ แต่ยังคงเป็นกำลังหลักของกองเรือดำน้ำอังกฤษจนกว่าจะถูกแทนที่ด้วยเรือดำน้ำชั้นเดรดโนในอนาคต บทสรุป พลังที่มองไม่เห็นใต้ท้องทะเล HMS Vigilant เอส สามสิบ ไม่ได้เป็นเพียงเรือดำน้ำธรรมดา แต่เป็นเสาหลักของยุทธศาสตร์การป้องปรามนิวเคลียร์ของสหราชอาณาจักร การปฏิบัติการอย่างเงียบงันใต้ท้องทะเลลึกทำให้เรือลำนี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก แม้จะไม่ค่อยปรากฏต่อสายตาสาธารณชน แต่บทบาทของมันมีความสำคัญต่อสมดุลอำนาจและความมั่นคงระดับโลกอย่างยิ่ง